อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานด้วยนะ สวัสดีครับ มาครับ เมนูวันนี้ ปอเปี๊ยะทอดครับ ปอเปี๊ยะทอด พันผัก บ่มีเส้นนะครับมัน ลืมไปซื้อ บ่ได้เบิ่งว่ามันเบิดครับ <laughs> กินแต่เส้นหลายคนมักเส้น อืม กรอบมากๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดไม่เห็นคลิปนี้นะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน หันมาก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์มาตามนี้นะครับผมขอบพระคุณครับ